ขอเชิญร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุนบุญ สร้างพิพิธภัณฑ์บารมีหลวงปู่ทิม ตำนานกำเนิดพระผงพรายกุมารที่จังหวัดระยอง โดยร่วมบุญบูชาพระขุนแผน ผงพรายกุมารปี หนึ่งศูนย์ ถึงปี หนึ่งแปด หลวงปู่ทิม บูชาองค์ละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วแต่ความสวยงาม หรือร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอื่นๆที่มีของกรุจาเมง ลูกชายบุญธรรมหลวงปู่ทิม สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่สุรินทร์เดชอุดม อาจารย์นวะ ลูกชายจาเมง โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด หก สี่ แปด เก้า สาม บก.ใหญ่สยามชน โทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สาม สี่ แปด อาจารย์ทัศน์พระสมุทร โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก หก หก